เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรมนะครับก็เรื่องปริศนาธรรมไซอิ๋วนะครับโดย เรียบเรียงโดยท่านอาจารย์ชนะพล เอกอรรถพรต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้กล่าวถึงเรื่อง วัตถุประสงค์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความแตกต่างจากศาสนาในลัทธิอื่นค่อนข้างมากนะครับดังนั้น พระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มีการอยู่ร่วมกับลัทธิและศาสนาอื่นๆมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ บางครั้ง บางคนก็ไปเจอกับคำสอนของเจ้าลัทธิทั้งหกนะครับมีท่าน สนชัยปริพาชกเป็นต้นนะครับซึ่งทั้ง ท่านอุปติสสะโกริตะก็คือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่แหละก็ ยังไปเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของท่านสนชัยปริพาชกเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีเจ้าวาทะต่างๆนานา นะครับแล้วก็มีพระสูตรมากมายที่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า ลัทธิที่กล่าวไว้อย่างนั้น ลัทธิใดมีคำสอนที่ไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับพระองค์ทรงชี้แจงให้เห็นชัดหมดเลยนะครับว่า ลัทธิคำสอนที่ไม่ถูกต้องนั้นแหละนะครับดังนั้นผู้ที่กล่าวอย่างนั้น นะครับกล่าวคำสอนที่ไม่ถูกต้องนั้นรวมทั้งผู้ฟัง แล้วก็ไปเกิดความเชื่อตามคำสอนที่ถูกต้องนั้นที่ไม่ถูกต้องนั้นแหละจะเกิดโทษแก่ตนอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่า พระองค์ทรงแสดงว่าสิ่งใดไม่ถูกไม่ถูกเพราะเหตุผลใดสิ่งใดคำสอนนั้นถูกถูกเพราะเหตุผลใด ในพระพุทธศาสนาจะไม่ทะเลาะโต้เถียงกับลัทธิศาสนาใดๆนะครับท่านเรียกว่า อนุปวาทีอนุปคาตีนะครับก็คือไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่แหละ แต่พระพุทธศาสนานี้จะมีการชี้แจง ด้วยเหตุด้วยผลว่าอย่างไหนเป็นสิ่งที่ถูก อย่างไหนเป็นสิ่งที่ผิดนะครับพร้อมมูลด้วยเหตุด้วยผล แต่ขณะเดียวกัน พระพุทธศาสนาจะไม่มีการรอมชอมกับคำสอนที่ผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องนะครับ ถึงอย่างไรคำสอนที่ผิดก็ผิดอยู่นั่นแหละ ครับส่วนคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นสัจจะนะครับเป็นความจริงแท้แน่นอนย่อมเป็นความจริงที่เป็นสาธารณะและสามารถพิสูจน์กันได้นะครับสามารถพิสูจน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนในศาสนาใดหรือลัทธิใดๆก็สามารถมาพิสูจน์คำสอนในพระพุทธศาสนานี้ว่าจริงหรือไม่นะครับ เอาละ ว่ากันต่อถึงเรื่องของเฮ่งเจียนะครับ ต่อไปเมื่อถึงตอนที่เฮ่งเจียเจอกับนักพรตในลัทธิเต๋า นะครับก็จะยิ่งเห็นได้ว่า ขัด นะครับเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัดว่า คำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรนะครับ มีความแตกต่างกับลัทธิเต๋าอย่างไรอันนี้ก็ไม่มีการ อ่อนข้อรอมชอมกับศาสนาลัทธิอื่นนะครับที่อย่างที่นักวิชาการหลายๆท่านกล่าวไว้ว่านะครับแหมมันก็ทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นแหละดังนั้นก็น่าจะเข้ากันได้ออมชอมกันได้นะครับ ก็อาจจะออมชอมกันได้ในบางส่วนที่ไม่ผิดนะครับอย่างเช่นการไม่ทำความชั่วการทำความดีนี่โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของ หลักปฏิบัตินะครับถ้าหลักปฏิบัติไม่ถูกต้องพระพุทธองค์ก็จะทรงแสดงให้เห็นเลยว่า หนทางนี้ไม่ใช่หนทางเพื่อมรรคผลนิพพาน เอาละนะครับ จากนั้นหงอคงนะครับหงอคงก็เป็นตัวแทนของจิตนี้แหละ อาศัยความสงบ มีการปฏิบัติโดยการสังเกตการพิจารณาอยู่อย่างนั้นแหละสามปีเศษนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง อาจารย์ก็ได้เรียกประชุมศิษย์แล้วแสดงธรรมว่า กายแสดงออกให้เห็นเป็นภายนอก โดยความเป็นกรรมดีบ้างคือเป็นกรรมดีเป็นสิ่งดีงามหรือบางครั้งก็เป็นกรรมชั่วเป็นสิ่งที่น่าอับอายบ้าง แม้วาจาก็ลักษณะเดียวกันแหละมีวาจาที่กล่าว เป็นวจีกรรมที่ดีบ้างเป็นสิ่งดีงามหรือวจีกรรมเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งน่าสิ่งน่าอับอายบ้าง พอแสดงเสร็จ นะครับอาจารย์ก็ถามหงอคงว่าเจ้าน่ะได้ปฏิบัติไปถึงไหนแล้วล่ะนะครับหงอคงก็ตอบว่า ข้าได้พิจารณาธาตุทั้งหลายแจ่มแจ้งในสันดานบ้างแล้วขอรับ อาจารย์จึงพูดว่าเอาละเมื่อเป็นเช่นนั้นก็นับว่าได้ความวิเศษ แต่เจ้าก็ยังไม่ไม่สามารถจะหนีพ้นภัยสามอย่างได้ ภัยนั้นเป็นธรรมดาที่จะเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งธาตุดินธาตุน้ำนี้แหละ นะครับหงอคงก็กลับคิดในใจว่าเอ๊ะอาจารย์ท่านคงคิดผิดไปแล้วล่ะเราเคยได้ยินมาว่า ผู้ที่มีคุณธรรมสูงสูง อายุย่อมจะยืนยาวชั่วฟ้าดิน น้ำไฟสนับสนุนร่างกายป้องกันโรคต่างๆนานาไม่ให้กล้ำกลายแล้วจะมีภัยได้อย่างไรเล่า นะครับอาจารย์ก็เลยกล่าวว่า แม้เจ้าจะได้ทำวิเศษทำให้อายุยั่งยืนแต่หลังจากห้าร้อยปีข้างหน้า ฟ้าจะผ่า ถ้าหลีกไม่พ้นเจ้าก็จะสิ้นชีวิต ควรจะเจริญวิปัสสนาให้เห็นแจ้ง ถ้าหลีกพ้นจากภัยนั้นได้ ต่อไปอีกห้าร้อยปีก็จะเกิดไฟกรดแผดเผาเรียกว่าขันธอัคคี คือไฟภายในกายของตัวเจ้านั่นแหละจะเกิดขึ้นเอง จะพุ่งจากกลางฝ่าเท้า จนถึงหว่างคิ้วนะครับ พูดนะครับพุ่งพุ่งอาจจะพุ่งจากใจกลางฝ่าเท้า จนถึงหว่างคิ้วร่างกายล้วนจะต้องแหลกลานทำให้ เวลาพันปีที่ผ่านไปกลายเป็นความว่างเปล่า ถ้าฝืนรักษาตัวไว้ได้จากภัยนั้นจากภัยแห่งไฟนั้น อีกห้าร้อยปีก็จะเกิดลมซึ่งไม่ใช่ลมตามฤดูกาลทั้งหลาย แต่เป็นลมที่โหมออกจากกลางกระหม่อม และจะทะลุทวารทั้งเก้าถ้าหลีกเลี่ยงภัยเหล่านี้ได้จึงจะมีอายุไขเทียมฟ้า หงอคงฟังแล้วก็เกิดอาการขนพองสยองเกล้า ขอให้อาจารย์สอนวิธีทำให้พ้นจากภัยเหล่านั้น อาจารย์จึงกล่าวว่า วิธีจะให้พ้นจากภัยนั้นมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่าเทียนกังหมายถึงนะครับก็คือชั้นฟ้า นะครับชั้นฟ้าซึ่งอยู่ในระดับที่ตื้นเห็นง่ายกว่า ทำให้สามารถแปลงกายได้สามสิบหกอย่าง ส่วนอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าตี้สัวเป็นแปลว่าชั้นดินหมายถึงอยู่ลึกลงไปภายภายล่างนะครับเบื้องล่างเห็นยากกว่าแต่ถ้า นะครับได้เห็น สามารถปฏิบัติในธาตุตี้สัวชั้นดินได้จะสามารถแปลงกายได้เจ็ดสิบสองอย่าง นะครับ หงอคงฟังงั้นแล้วก็ ขอเรียนตี้สัวที่มีเจ็ดสิบสองอย่างนี้แหละ อาจารย์ก็เลยมีการสอนให้นะครับสอนให้ เนื่องจากหงอคงนี้มีปฏิภาณล้ำเลิศ ฟังจากอาจารย์แล้วนะครับต่อมาก็ไปฝึกปฏิบัติจนเรียนรู้สำเร็จในระดับหนึ่งแหละ อยู่มาวันหนึ่งอาจารย์กับเหล่าศิษย์นั่งอยู่ตรงหน้าลานอาจารย์ถามหงอคงว่าเป็นยังไงล่ะเจ้าเรียนสำเร็จแล้วหรือ หงอคงก็ตอบว่า ด้วยความเมตตาของอาจารย์ตอนนี้ข้าพเจ้าสามารถเรียกเมฆห้าสีขี่เหาะไปได้แล้วขอรับ อาจารย์จึงบอกว่าไหนแสดงมาให้ดูหน่อยสิ ครับหงอคงจึงสำรวมจิตนะครับทำสมาธินี้แหละแล้วก็ตีลังกาไปห้าหกรอบ ขึ้นไปขี่เมฆ สามารถเหินไปในอากาศได้ เรียกว่าใช้เวลาประมาณกินอาหารมื้อหนึ่งนะครับไปได้ไกลเกือบสามลี้ จากนั้นก็เหาะกลับมาแล้วก็พูดว่า นี่คือท่องเมฆาขอรับ อาจารย์ก็กลับหัวเราะและพูดว่าอืมอย่างนี้เขาเรียกว่าแค่ไต่เมฆไม่ใช่ท่องเมฆา โบราณท่านว่า ในวันหนึ่งเทพสามารถจะท่องไปถึงทะเลเหนือ คืนนั้นกลับมาชมต้นหง่อทงนะครับหง่อทงก็คือ สามารถจะ เข้าจากทะเลเหนือผ่านทะเลตะวันออกทะเลตะวันตกทะเลใต้ แล้วก็วนกลับมาถึงต้นหง่อทงนะครับเรียกว่าสามารถไปได้รอบพิภพทั้งสี่ทะเลนี่แหละ ส่วนเจ้านี่นะไปได้ครึ่งไปตั้งครึ่งค่อนวันแต่ไปได้แค่ไม่ถึงสามลี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าตายเมฆยังไม่ได้เลย หงอคงก็เลยบอกโอ้โห ยากจริงยากจริง นะครับอาจารย์ท่านจึงบอกว่า โลกนี้ไม่มีเรื่องยากกลัวแต่คนจะไม่พยายามเองอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เข้าใจว่าเป็นของยากนะครับแต่ถ้ามีความเพียรมีความพยายามตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ย่อมไม่ใช่ของยากอีกต่อไป ดังนั้นหงอคงจึงขอให้อาจารย์สอนอีก อาจารย์จึงสอนว่า ให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเจ้าจะกระโดด ไปทีเดียวได้ไกลถึง หมื่นแปดพัน ลี้เชียวเนาะนะครับ ศิษย์อื่นๆก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าหืม หงอคงนี่โชคดีนะได้วิชาอย่างนี้ถ้าสามารถกระโดดทีเดียวไปได้ หมื่นแปดพัน ลี้คงจะสามารถมีอาชีพไปรับจ้างส่งข่าวก็คงไม่อดตายนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อหมดฤดูฝนศิษย์ทั้งหลายก็มารวมกันอยู่ที่ใต้ต้นสน บรรดาศิษย์ถามหงอคงว่าเป็นยังไงล่ะ เจ้าได้เรียนสำเร็จวิชาพ้นภัยทั้งสามได้แล้วหรือหงอคงก็ตอบว่าเราได้เรียนรู้แล้ว คิดว่าจะพยายามทำให้สำเร็จพ้นจากภัยทั้งสามนี้ให้ได้ เหล่าศิษย์ก็เลยบอกว่าไหน หงอคงเจ้าแปลงกายเป็นต้นสนให้ดูหน่อยสินะครับหงอคงก็บาจี้เนาะก็แปลงกายเป็นต้นสนสูงใหญ่เลยนะครับ เหล่าศิษย์เห็นแล้วก็กลับทั้งหลายก็หัวเราะชอบใจตบมือเสียงดัง อาจารย์ได้ยินก็เลยออกมาจากกุฏิแล้วก็ถามว่าเฮ้ยพวกเจ้าทำเสียงดังอะไรกันเนี่ยนะครับ พอรู้ว่าหงอคงเนี่ยแปลงกายเป็นต้นสนใหญ่เนี่ยก็ตำหนิว่าเจ้านี่ทำตัวไม่เหมาะสมกับผู้ออกบวชเลย นะครับแล้วก็พูดกับหงอคงว่าการแสดงฤทธิ์นั้นถ้าเจ้าไปแสดงให้คนอื่นที่เก่งกว่า เจ้า จะไม่ต้องการขอให้เขาสอนหรือ หรือถ้าเจ้านะครับหรือถ้าคนอื่น เห็นว่าเจ้าทำได้เขาก็อยากจะทำอย่างเจ้าได้บ้างเจ้าก็ต้องสอนเขาอยู่ดีหากเจ้าไม่สอนก็อาจจะเป็นโทษแก่ทั้งผู้อื่นและตัวเองก็ได้นะครับ เมื่อหงอคงได้ฟังเช่นนั้นหงอคงก็ กราบขอโทษอาจารย์อาจารย์จึงกล่าวว่า เราไม่เอาโทษเจ้าหรอก แต่เจ้าจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เจ้ามาจากทางไหนก็จงกลับไปที่นั่นเลยนะครับหงอคงก็บอกว่า ครับผมจากบ้านมายี่สิบปีแล้วจะจากไป แต่ก็ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของท่านอาจารย์เลย อาจารย์ก็บอกว่า บุญคุณอะไรกันเจ้าไม่เอาภัยมาให้เราก็นับว่าดีแล้ว ถ้าเจ้าไปใช้ฤทธิ์ที่ไหนห้ามบอกว่าได้เรียนมาจากเรา ถ้าเจ้าบอกว่าเรียนจากเราออกไปเราจะจับเจ้ามาถลกหนังแล้วสับกระดูกเจ้าให้ปน และก็จะสะกดวิญญาณของเจ้าให้ตกอยู่ในนรกชั่วกัปชั่วกัลป์เลยทีเดียวละนะครับหงอคงก็รับปากว่ากระผมจะไม่เอ่ยชื่อของท่านอาจารย์แม้แต่ตัวอักษรเดียวแต่กระผมจะบอกว่ากระผมได้ฝึกฝนเอาเองก็แล้วกันนะครับ นะครับจากนั้น หงอคงจึงบอกลาอาจารย์แล้วก็ท่องเมคาข้ามมหาสมุทรใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วยามหนึ่งชั่วยาม ใช้เพียงหนึ่งชั่วยามก็ถึงถ้ำที่อยู่ของตน ในขณะนั้นก็นึกในใจว่าโอ้ขาไปนี่เดินจนกระดูกแทบจะหักแต่ขากลับกลับได้ลัท คำสอนในลัทธิเต๋ากลับมาอย่างตัวเบา ทั่วโลกไม่มีใครยอมอุตสาหะ ถ้าตั้งใจปฏิบัติย่อมรู้แจ้งเอง คราวก่อนฝ่าคลื่นอันแสนยากลำบากแต่วันนี้ขากลับกลับกลับมาอย่างง่ายดายนักนะครับสรุปก็หงอคงได้กลับมาถึงถิ่นที่อยู่เดิมของตนแล้วนะครับในเรื่อง รายละเอียดในส่วนนี้นะครับอาจารย์ที่แสดงธรรมเรื่องของกายวาจาแสดงออกเป็นภายนอกนี่แหละหมายถึงว่า จิตนะครับจิตนั้น นะครับสามารถทำให้เกิด กายสุจริตวจีสุจริตหรือกายทุจริตวจีทุจริตได้นะครับอย่างในธรรมบทท่านแสดงไว้นะครับ มโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยานะครับธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจนะครับถ้าใจเป็นกุศลแล้วกายวาจาก็เป็นกายสุจริตวจีสุจริตนะครับแต่ถ้าบุคคลใด ใจเป็นอกุศลแล้วนะครับกายวาจาก็เป็นกายทุจริตวจีทุจริตนั่นแหละนะครับ ในส่วนที่เรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับภัย นะครับภัยสามอย่างนั้นน่ะในเถรวาทมีการแสดงแตกต่างกันจากทางลัทธิเต๋านะครับก็คือ นะครับมีการแสดงไว้ว่า จักรวาลจะถูกทำลายด้วยไฟบ้างด้วยน้ำบ้างด้วยลมบ้างตามสมควรนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้อีกทีนะครับ ต่อ นะครับก็บอกว่า ต่อให้จิตนี้สามารถเจริญสมาธิ จนได้ฌานสาสามารถข่มกิเลสนิวรณ์เป็นวิคัมพนะประหารได้นะครับเรียกว่าเป็นรูปาวจรสมาธิ หรืออรูปาวจรสมาธิก็แล้วแต่นะครับบุคคลนั้นถ้าจุติจากอัตภาพนี้คือตายจากชาตินี้จะสามารถไปอุบัติเป็นพรหม ในอัตภาพหน้านะครับแต่แม้จะเป็นพรหมก็ยังหนีไม่พ้นภัยประจำกับนะครับที่เรียกว่า ภัยแห่งกันนะครับภัยแห่งกันนี้ ในเรื่องนี้นะครับอาจารย์โผเถพูดไว้ว่า ภัยเหล่านี้จะเกิดขึ้นทุกห้าร้อยปีนะครับเป็นไฟจาก ภัยจากไฟไฟจากลมสลับกันนะครับแต่เรื่องของ ไฟที่ทำลายจักรวาลนี้นะครับฝ่ายเถรวาทกล่าวแตกต่างกันพอสมควรเลยแหละนะครับ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับของฝ่ายเถรวาทได้กล่าวถึงเรื่องของภัยที่ทำลายจักรวาลสรุปไว้ว่า ในระหว่างอสงไขยกับโลกย่อมถึงความพินาศได้หลายวาระนะครับต่างๆก็คือ บางครั้ง นะครับจะมีไฟ ทำลายจักรวาลไปถึงแสนโกฏจักรวาลเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปจักรวาลใหม่ก่อร่างขึ้นมาจนเรียบร้อย ถึงเวลาหนึ่งมหากัป นะครับไฟก็จะทำลายอย่างนี้อีกละหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับจนเบ็ดเสร็จเมื่อไฟทำลายจักรวาลไปเจ็ดครั้งพอครั้งที่แปด จักรวาลจะถูกทำลายด้วยน้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นหลังจาก จากนั้นไฟก็จะทำลายเจ็ดครั้งน้ำทำลายหนึ่งครั้งพอครบเจ็ดครั้งนะครับอีกเจ็ดครั้งเนี่ย จะมีลมนะครับลมมาทำลายจักรวาลให้พินาศไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนนี้ท่านก็มีอธิบายนะครับว่า ตอนที่โลกหรือจักรวาลทั้งหลายนี่จะพินาศไปเพราะไฟเรียกว่าไฟบาลัยกันนี่แหละ ไฟจะลุกท่วมทำลายไปถึงปฐมฌานภูมิเลยนะครับก็เรียกว่า ถึงชั้น มหาพรหมาจะถูกทำลายหมดนะครับ ตอนที่จักรวาลจะถูกพินาศถูกทำลายด้วยน้ำน้ำจะท่วมทำลายไปถึงทุติยฌานภูมิสามนะครับก็เรียกว่า ทำลายไปถึงชั้นอภัสราพรหมเลย ส่วนตอนที่จักรวาลพินาศเพราะลมลมจะทำลายจนไปถึงชั้นตติยฌานภูมิก็คือทำลายไปถึงชั้นสุภกิณหาพรหมเลยแหละนะครับอันนี้ก็มีแสดงไว้นะครับในปริเฉทห้ามีแสดงไว้ละเอียดนะครับตรงนี้ ดังนั้น ดังที่โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าวาระที่ จักรวาลพินาศไปเพราะไฟมีเจ็ดวาระ นะครับวาระที่พินาศเพราะน้ำย่อมเกิดขึ้นในทุกๆวาระที่แปด เมื่อใดที่ครบหกสิบสี่ครั้งแล้ว จักพึงมี การทำลายเพราะลมอีกหนึ่งครั้งนะครับโลกย่อมทำลาย นะฮะตั้งแต่นรกภูมิไปถึงอภัสราภูมินี่แหละถูกทำลายด้วยไฟนะครับจากนั้น น้ำจะทำลายตั้งแต่ นรกไปถึงชั้นสุภกิณหานะครับ ขอโทษนะครับไฟทำลายถึง ถึงมหาพรหมนะครับน้ำทำลายถึงอภัสราแล้วก็ลมทำลายถึงสุภกิณหาย่อมพินาศนะครับ มีแต่เวหัพลานั่นแหละที่ย่อมพ้นจากการถูกทำลายทุกครั้ง ก็เป็นอันว่า ต่อให้เป็นผู้เจริญฌานจนสำเร็จตติยฌานโดยจัตุกนัยนะครับก็คือฌานสามโดยในพระสูตรนี่แหละถ้าทางพระอภิธรรมก็จะเป็นฌานสี่นะครับ คนที่ ได้ฌานสามตามในพระสูตรหรือฌานสี่ตามในพระอภิธรรมเมื่อ จุติแล้วจะไปเกิดเป็นพรหมนะครับซึ่งมีอายุยืนยาวถึงหกสิบสี่มหากัปก็คือชั้นสุภกิณหานี่แหละ ก็ยังไม่สามารถจะหนีจากไฟประจำนะครับที่ต้องเกิดทำลายทุกครั้งนะครับจากภัย แห่งไฟแห่งน้ำแห่งลมนี่แหละนะครับ ดังนั้นยังไงเสียก็ต้องถูกทำลายต้องจุติในชั้นนั้นอยู่ดี ก็สรุปว่าวิธีที่จะให้พ้นจากภัยทั้งสามอย่างไม่ใช่การเจริญฌาน แต่ต้องเจริญญาณคือปัญญาเท่านั้นซึ่งหมายถึงว่าผู้นั้นจะต้องเจริญวิปัสสนาภาวนา เพื่อให้เกิดญาณปัญญาที่ที่จะละกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นเด็ดขาดไป ทำให้ไม่ต้องเกิดอีกนะครับ ก็คือถ้าหมดกิเลสเมื่อไหร่ไม่ต้องเกิดก็ถือว่าพ้นจากภัยทั้งสามแต่ถ้ายังมีกิเลสเหลืออยู่ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมาเกิดแล้วก็จะต้องถูกทำลายจากภัยเหล่านี้ได้ ครับ ในเรื่องกล่าวไว้ว่าวิธีที่จะทำให้พ้นภัยได้นั้นเมื่อเรียนรู้แล้วจะสามารถแปลงกายได้สามสิบหกอย่างก็มีหรือแปลงกายได้เจ็ดสิบสองอย่างก็มีซึ่งหงอคงนี่แหละเลือกเรียนระ ระบบนะครับในแบบที่ละเอียดกว่าเพื่อจะให้แปลงกายได้เจ็ดสิบสองอย่างนะครับ แต่จะเห็นได้ว่า วิธีนั้นเป็นเพียงวิธีสำหรับเจริญปัญญาเพื่อวิปัสสนาต่อไปเท่านั้นนะครับ ถ้าสามารถเจริญได้จนถึงขั้นวิปัสสนา จะสามารถบรรลุธรรมและก็สามารถบรรลุเป็นพระอนาคามี ทำให้ เมื่อตายแล้วสามารถไปเกิดสูงสุดคือในชั้นสุทธาวาสได้นะครับแต่ถ้าจะให้พ้นภัยจริงๆก็ ต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวจึงจะพ้นจากภัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้จริงนะครับ ดังนั้น สรุปว่ายังมีปัญหาคาใจอยู่นิดหนึ่งว่าที่ว่าแปลงกายเป็นสามสิบหกอย่างหรือเจ็ดสิบสองอย่างนั่นแหละคืออะไรกันแน่นะครับท่านลองคิดดูนะครับลองคิดดู นะครับต่อไปผู้เขียนจะไขปริศนาอาจจะ แตกต่างจากความคิดของท่านก็ได้นะครับดังนั้น ในวันนี้ก็ฝากนะครับว่าการแปลงกายเป็นสามสิบหกอย่างหรือเจ็ดสิบสองอย่างนั้นคืออะไรนะครับวันนี้เวลาก็หมดลงนะครับ ก็ติดตามรับฟังกันต่อในครั้งหน้านะครับในวันอังคารหน้าเวลาเดิมนี้นะครับ ส่วนท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่ครับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ฝาก ข่าวสารนิดหนึ่งนะครับท่านที่สนใจจะเรียนพระอภิธรรม เรียนทางไปรษณีย์โทรไปที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารให้ท่านเรียนถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆหรือท่านจะเรียนทาง YouTube นะครับพิมพ์ชื่อของกระผม เทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับจะมีคลิปธรรมะต่างๆมากมายเลยนะครับท่านก็เลือก ฟังเลือกชมได้ตามอัธยาศัยของท่าน ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ